เอาทีละสองนะครับ ครับครับสองอีกสองท่านนะครับนะขอเรียนเชิญนะครับตอนนี้ พลโทฉลวยแย้มโพชัยกับนายพรบ้านเพ็งครับขอเรียนเชิญครับทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ ขอกราบนมัสการพระมหาประจักษ์ อาภาธโรนะครับเจ้าคณะตำบลท้ายน้ำวัดปากน้ำ และอีกท่านหนึ่งขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระครูวิสิทธิ์ ปริยัติปริยัติคุณนะครับอดีตเจ้าคณะตำบลวัดขวางครับวัดพร้าว อ๋อ ครับครับ อ๋อ พระมหาประจักษ์แล้วนะ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับนาย กมลโฉมเกิดและนายอำนาจ อ๋อนายปอนยังไม่ได้ไปใช่ไหมครับขอเรียนเชิญ พลโท เอ่อนายพรบ้านเพ็งกับนายกมลโฉมเกิดครับ พิจารณาผ้าไตรบางสุดขอเรียนเชิญครับอ่าขึ้นทอดผ้า นะครับขอกราบนะครับนมัสการพระครู นี่นะ คนที่สองใช่ไหม พระครูพิสุทธิ์นะครับปัญญาภิวัฒน์เจ้าคณะตำบลท่าบัวนะครับวัดหลวง และอีกรูปนะครับขอกราบนมัสการพระครูโสภณธรรมวิสุทธิ์นะครับเจ้าคณะตำบลท่านางบางคลาน นะครับวัดบางแดงนะครับ อีกรูปอ่ะ ครับลำดับต่อไปนะครับขอได้เชิญนะครับ นายอำนาจนะครับพลายพรกับร้อยตำรวจโทสมชัย สุทธิสนนะครับ ขึ้นทอดผ้าไตรบางคุณขอเรียนเชิญครับ วัดไหนวัดไหนที่วัดหลวงที่วัดนั่นไหน วัดหลวง ครับขอเรียนเชิญครับนะร้อยตำรวจโทสมชัย สุทธิสนครับ กับ ผู้อำนวยการสำเนาสุวรรณหงษ์ครับขอเรียนเชิญครับ เอาเลย ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ พระครู วิจักรธรรม โมภาสนะครับเจ้าคณะตำบล ทุ่งน้อยวัดอินทรมใหญ่นะครับและอีกรูปหนึ่งขอกราบนมัสการพระครูวิจิตรธรรมโกวิทนะครับเจ้าคณะ ตำบลบางลายวัดบางลายใต้ครับขอ กราบนิมนต์ครับ ครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับ นายกนิยมศักดีนะครับ และท่านหนึ่งนะครับผอ.วรยาสายสุจริตนะครับ ทอดผ้าไตรบังสกุล ขอกราบนมัสการ พระคุณเจ้าพระครูวิชิตสังฆ โสพลนะครับนะเจ้าคณะตำบลท่าขมิ้นนะครับวัดท่าขมิ้นและอีกรูปหนึ่งขอกราบนมัสการพระครูสุวรรณธรรมรัตน์นะครับเจ้าคณะตำบลวัดขวางนะครับวัดสุวรรณรังสี ขึ้นพิจารณาผ้า ไตรบางบุญขอกราบนิมนต์ครับ หมดแล้วนะ ครับตอนนี้ นะครับ ได้ถวายผ้าไตร นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ครับสำหรับเครื่องเสียงที่ร้านค้านะครับนะ ช่วงนี้ ขออภัยนะครับนะขอให้ท่านหยุดใช้เสียงก่อน นะครับ เครื่องเสียงที่เปิดเพลง นะครับทางด้านโน้นนะ ขอให้หยุดใช้เสียงก่อนใครได้ยินนี้เสียงนี้แล้วช่วยบอกด้วย ใครช่วยบอกได้ไหมอาจจะไม่ได้ยิน ครับช่วงนี้ก็ขอเชิญนะครับนะท่านผู้มีเกียรติและบรรดาญาติพี่น้อง เรากราบพระรับศีลไปแล้วเนาะทีนี้ก็รัตนาศีลเลย สาธุมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา เมรยะ มัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ สัพพะพยวินาสายะปริตังพลูตมังครัง วิปติปฏิภาหายะสัมภสัมติสิทธิยาสัพพโรคะวินาสายะปริตังพลูตมังคลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัส สะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัส สะพุทธังสรณัง อิธัมมังสรณังคัจฉา มิสัง สรณังคัจฉามิทุติยัม สรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัม สรณังคัจฉามิทุติ ปิสังฆังสรณัง มิตติยัมปิพุทธังสรณัง ชามิตติยัมปิธัมมัง คัจฉามิตติยัมปิสังฆัง คัจฉา มิ ยตาปิเสราวิปุระ อาหาจปะปะตะ ตาอนุปริยายงเนโพเทน จตุติสาเอวัง จมาจุจอติวัตตันติปัน ทัตติเยพระมเนเวต ตุเตจันทารปุก นเกณจิปริวัติเจติสัพ วาปิมาตติ สหัตเทียนังพรมินรตา นปัตติยานจาปิมัน ตาเจตุงทะเนนวัตัสมายปัน โปโสสัมปัสสังอัต พุทเทตัมเมจะสังเคจะเทีย สัทธังนิเวสเยโยตัม เรียกายเยนวาจายอุต ตัสสะเทวนัง สันติเปจะสัพ ปโมทติยัสสะสัตตาตถาคเต สุปฏิติสาเสรัตยาตะกัล นางอริย